ไปค่ะข้างในนะคะ เมนู special บรรยากาศดีมากทุกคน มีนามีข้าวจ้า น่ารักสุดๆนั่งตรงไหนจ๊ะ วิวดีมากอะตรงนั้นอะ
ที่ตรงนั้นนำ
นั่งข้างในนะคะ ได้ michelin 2ปีซ้อน
ตรงเนี้ย
น่ารักสุด รู้จะตรงนี้
อืม เอาอันนี้อ่ะ
มีถุงแป้งกับมีนามีข้าวจ้า เฮ้ย น่ากินจัง เป็นแบบข้าวออร์แกนิกนะคะ ก็จะมีข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้องแดง ข้าวอัญชัน ข้าวดอกคำฝอย แล้วข้าวหอมมะลินะคะ แล้วก็เมนูต่างๆ
ห่อหมก
น่ากินทุกอย่างเลย ไข่เจียวดอกคำฝอยเหรอ ไข่เจียวดอกขจรเนี่ยที่เขาแนะนำอ่ะ โอเคค่ะ
อุ้ยอาหารคลีนเหรอ
อาหารคลีนด้วยนะคะ แล้วก็มีน้องถุงแป้งก็จะเป็นคาเฟ่
เอาห่อหมกอันดามัน
น่ากินมาก
ไรซ์เบอร์รี่ข้าว
โอเคหมดแล้ว มีนามีข้าวสตอรี่นะคะ อันนี้จะเป็นข้าวสามสีมีอะไรบ้างนะ ดอกอะไร สีเหลือง
คำฝอยกล้องอัญชัน
คำฝอยกล้องอัญชันนะคะ แต่อันนี้เป็นข้าวห้าสีนะคะ ก็จะมีมะลิคำฝอย อัญชัน ไรเบอรี่ แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่ง นี่แหละ
แฮ่
อันนี้ก็จะเป็นน้ำไรซ์เบอร์รี่นะคะ ยังไม่ได้ลอง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ห่อหมกทะเลเหรอ
ห่อหมกอันดามัน
ห่อหมกอันดามัน อันนี้ก็จะเป็นซี่โครงหมูตุ๋นนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นไข่เจียวอัญชันนะคะ แล้วก็ดอก คำฝอยเหรอ เพราะว่าดอกขจรหมดนะคะ
ดอกสโหน
อ๋อ ดอกสโหน่โอ้โหผิด ค่ะ ขออนุญาตไปรับประทานก่อนนะคะ นี่ค่ะ น้ำไรเบอรี่ น้ำข้าวต้มนะคะ <laughs> จืดๆเดี๋ยวเราจะชิมข้าวห้าสีกัน ข้าวห้าสี
ห่อหมก ห่อหมกกินมาก
ฮะ
ห่อหมก
กินดิ เราก็จะมากินข้าวห้าสีกันนะทุกคน คลุกข้าวก่อน นี่ ข้าวห้าสี ชิม เป็นยังไงชิม หน้าตาห่อหมก เป็นไงจ๊ะ น่าทานใช่ ห่อหมกอันดามัน ลองชิมนะคะ
เข้มข้น
ข้นๆมาก
อืม
กะทิหนัว ก็ รสชาติจัดจ้านสุด
อืม อืม
สมกับ michelin ขอซี่โครงหน่อยจ้า ซี่โครงแบบ
กลิ่นไรซ์เบอร์รี่
ใหญ่มากบอกเลย ตุ๋นไรซ์เบอร์รี่ด้วย ซี่โครงใหญ่จริง แล้วก็นุ่มด้วย เหมือนแบบ มันหมักเนาะ
อืม
มันแบบ ซี่โครง เปรี้ยวๆนิดนึง
เปรี้ยวเหรอ
เหมือนตุ๋นไปเนาะ เดี๋ยวนะ มาดูไข่เจียวดอกสโหน่น้อยเดือนงามนะคะ เขาก็จะมีผลส้มยูสุมาด้วย
โน ไม่ส้มตำฮาวา
ดูดิเนี่ย สามารถเอาอัญชันมาใส่ได้นะ
กินแล้วก็คิ้วจะดกเลย
ใช่คิวสโตะ อันนี้เราสั่งมาเท่านี้ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ ว่าจะเป็นจังได คนดูสิ เขาได้ michelin สตาร์2ปีซ้อน อร่อยอร่อย อร่อยจริง ไข่เจียวอร่อย อร่อยทุกอย่าง และนี่ก็จะเป็น น้ำอัญชันมะนาวนะคะ สดชื่นมาก ขออนุญาตไปรับประทานอาหารกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ถึงแล้วค่ะ มีนามีข้าว ไป ไปเลย อู้ ทางเข้านะคะ ก็จะแบบ ลึกลับลึกลับ เขาบอกว่าได้ michelin สตาร์ด้วยใช่ไหม
ร่มรื่น ลึกลับ
ลึกลับหรือร่มรื่น ดูสิ มีน้องด้วยนะคะน้อง
มันบัด